ก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ เราอยู่กันในเกม Play Together อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองแล้วนะครับ กับผม Soyodong Slagger อี พี ที่แล้วเนี่ยกล่าวไปเกี่ยวกับ เราเริ่มเกมมาและเราก็รับรางวัลโดยการดูโฆษณา ในช่วงเริ่มต้นของเกมว่าเราจะได้เงินประมาณเท่าไหร่นะครับ ส่วน อี พี นี้จะเป็น อี พี ที่แนะนำเกี่ยวกับ เอ็น พี ซี นะครับ ที่มี quest และเราเลือกสามารถ ที่จะไปทำ quest กับ เอ็น พี ซี นั้นๆได้ในแต่ละวันว่า เอ็น พี ซี แต่ละตัวเนี่ยมี quest อะไรให้เราทำบ้าง แล้วก็มีรางวัลอะไรให้เราได้รับจาก เอ็น พี ซี ตัวนั้นบ้าง เดี๋ยวผมจะพา ท่านผู้ชมทุกท่านเนี่ยเข้าไปดูว่าอ่ะแต่ละ เอ็น พี ซี เนี่ยเขามีข้อมูลและมีรายละเอียดอะไรยังไง หนึ่งวันจะทำ quest ของ เอ็น พี ซี นั้นได้ประมาณกี่ครั้งต่อวันนะครับ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มที่แผนที่กันเลยดีกว่า ผมก็ซูมเข้าไปนะครับ ก็คือตรงนี้คือจุดที่เราอยู่นะ สีม่วงกระพริบกระพริบนี่ครับ quest แรกที่ผมจะพาไปคือร้านพิซซ่า นี่สีม่วงที่ผมกระพริบกระพริบนี่นะ อ่า ตอนนี้ผมก็พาเพื่อนๆมาอยู่ที่หน้าร้านพิซซ่าแล้วนะครับผม โดยมีมิสเตอร์นีโน่เป็นคนให้ quest นั่นเองนะครับผม สำหรับ ร้านพิซซ่านี้นะครับ ผมจะแนะนำเบื้องต้นเลยคือ หนึ่งวันสามารถทำได้สามครั้งนะ ย้ำว่าสามครั้ง ถ้าเป็นไปได้เพื่อนๆควรทำให้ครบทั้งสามครั้งเลยอ่ะเดี๋ยวผมไปเริ่มรับ quest กันเลยแล้วกันครับ ก็กด ว่าใช่ไปนะ ขอเขาเขาเหมือนว่าต้องการพนักงานช่วยเสิร์ฟพิซซ่านะ อ่ะเราก็ไปเสิร์ฟกันเลย ข้อดีของ quest มิสเตอร์นีโน่นี่นะครับ ก็คือเด็กเสิร์ฟเด็กส่งพิซซ่าเนี่ย เวลาที่เรารับ quest มาเนี่ย จะมี อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ การนำเส้นทางอ่ะ บอกด้วยนะครับว่าเราต้องไปส่ง ใคร และ ไปส่งตรงไหนนะครับ จะมี อ่าเป็นเส้นๆเห็นไหมครับ ลูกศรชี้บอกตลอดทางว่าให้เราไปส่งที่ไหนบ้างนะครับผม สำหรับ quest ของมิสเตอร์นีโน่นี้นะครับ เราสามารถทำได้ทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับ ก็คือ จะจำกัดแค่ว่าหนึ่งวันทำได้สามครั้งนะครับ หนึ่งครั้งของ quest นี้นะครับ เราก็จะต้องส่งพิซซ่าทั้งหมดสามถาด ให้กับตัวละครในในเมืองนะครับสามคน โดยที่จะมีลูกศรนำทางเราไปนะครับเห็นไหมครับ อันนี้ก็คือคนที่สองละ สำหรับคนที่สามนะครับ พอผมไปส่งเนี่ย ผมก็สามารถรับเงินรางวัล ที่ เอ็น พี ซี คนสุดท้ายได้เลย สำหรับเกมนี้นะครับ ตั้งแต่ที่ผมเล่นมาเนี่ย ก็จะมี quest อยู่ สอง แบบนะ สอง ประเภทอะแยกเป็น สอง ประเภทแล้วกัน ประเภทที่หนึ่งนี่คือเป็น quest ที่เราไปรับ และเราทำ quest เสร็จเราต้อง อ่าเอาของรางวัลหรือหรือสิ่งที่เราทำ quest เนี่ยกลับไปส่งกับคนที่เรารับ quest ส่วนประเภทที่สองเนี่ยจะเป็น quest ที่เรารับ quest มา และเราก็ไปทำ quest เมื่อเราทำ quest สำเร็จเราก็จะได้รับรางวัลณตรงนั้นเลย โดยที่ไม่ต้องกลับมาหาคนที่เรามารับ quest ตั้งแต่แรกนะครับผม อ่ะ ตอนนี้ผมกำลังวิ่งกลับไปหามิสเตอร์นิโน่เพื่อรับ quest ครั้งที่สองนะ อันนี้ผมกำลังทำรอบที่สอง สำหรับมิสเตอร์นิโน่นี่นะครับ quest พิซซ่าเนี่ยจะมีส่งเท่าที่ผมเล่นมานะ จะมีส่งอยู่ประมาณ หก คนนะ หก คนก็คือคือ อ่า quest รอบแรกที่เราไปส่งใช่ไหมครับ จะมีที่ท่าเรือนะครับ อ่าที่จุด เขาเรียกอะไรนะ เอ่อ reception หรือเปล่า <laughs> ที่ที่อยู่ตรงใกล้ๆแผนที่นะครับ แล้วก็อ่าที่ร้านริมหาดนะครับ น่าจะเป็นบาร์ริมหาด อ่าสำหรับรอบที่สองที่ผมรับมาเนี่ย quest จะค่อนข้างใกล้กัน ถือว่าถือว่าฟลุกนะ คนแรกก็จะเป็นพนักงานทำความสะอาดของเมืองนี้นะ อ่าชื่อว่ามิสเตอร์คีเนอร์ คนที่สองก็จะเป็น คุณตำรวจนะ ที่ คอยปกปักพิทักษ์ พลเมืองใน Play Together ชื่อว่าวิกเตอร์นะครับผม ส่วนคนที่สามเมื่อกี้ก็จะเป็นนักสเก็ตบอร์ดที่เฝ้าอยู่ลานสเก็ตบอร์ดนะคะ เมื่อกี้ผมรับรางวัลรอบสองเรียบร้อยแล้ว แล้วก็กลับมารับ quest กับมิสเตอร์นิโน่รอบที่สาม อันนี้จะเป็นรอบสุดท้ายในการ ทำ quest ของการส่งพิซซ่าแล้ว ผมกลับมาที่บุคคลแรกที่เคยเริ่มส่งไปรอบแรกเลยก็คือ กัปตันที่อยู่ท่าเรือนะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปส่งที่ reception เหมือนเดิม reception อะไร ผมไม่แน่ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกอะไรอะ <laughs> ที่อยู่ข้างๆแผนที่ตรงกลางเมืองอะที่แบบเราเกิดมาปุ๊บเดินมานิดนึงก็จะเจอเลยสาวที่อยู่ในตู้ เอ๊ะในตู้อะไร สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาเล่นใหม่นะ ผมแนะนำว่าช่วงแรกให้ พยายามทำ quest ของ เอ็น พี ซี ให้ครบทุกคนก่อนนะครับ เพื่อเริ่มสะสมแบบเงินเพื่อให้เรามีเงินเยอะๆก่อนอ่ะเอ่อผมว่าการตกปลามันก็เป็นสิ่งที่สำสำคัญนะ แต่ผมมองว่า quest ในในในแต่ละวันอ่ะคือเราควรทำให้ให้ให้ครบก่อน อ่าเพราะว่าในส่วนนี้ก็คือก็ได้เงินรางวัลค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ เราตกปลาก็ได้เยอะแต่ก็ เอาไว้เป็น ทางเลือกดีกว่า แต่คือแนะนำให้ทำ quest ของ เอ็น พี ซี เนี่ยให้ครบก่อน ผมก็ทำ quest ให้ครบก่อนนะ ก่อนถึงจะไปตกปลา แต่สำหรับใครที่เข้ามาแล้วแบบทำ ไม่ไม่ทำ quest ของ เอ็น พี ซี นะครับ แค่รับรางวัลฟรีรายวันเสร็จแล้วก็ตกปลาแบบนั้นก็ได้ ไม่ไม่ไม่ได้มีใครห้ามนะครับ ก็แล้วแต่ความต้องการของแต่ละท่าน อ่า ผมก็รับ ครบทั้งสามรอบแล้วนะครับ ผมกำลังจะวิ่งกลับไปหามิสเตอร์นิโน่อีกครั้งนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่า อ่ะ พอเราทำ quest ครบเสร็จแล้วเขาจะบอกกับเราว่าอย่างไรบ้างนะครับ อ่ะ เขาก็จะบอกกับเราว่าวันนี้สมมติแล้วล่ะ ไว้มาใหม่ตอนร้านยุ่งๆนะ ก็สำหรับ quest ส่งพิซซ่านะครับ รางวัลในหนึ่งรอบเนี่ยจะได้ห้าสิบ ถ้าเราไม่ดูโฆษณา ถ้าเราดูโฆษณาเราจะได้หนึ่งร้อยห้าสิบ ซึ่งเราทำสามรอบก็จะเท่ากับสี่ร้อยห้าสิบเลยนะครับ สำหรับ quest พิซซ่า อ่า เราก็กลับไปที่แผนที่อีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะแนะนำสอง สอง quest พอ น่าจะเวลานานเกินไป quest ที่สองจะเป็น Mister Cleaner นะครับ ที่กระพริบกระพริบอยู่ อ่า อยู่ใกล้ๆกับร้านพิซซ่านั่นเอง เราเดินจากหน้าร้านพิซซ่ามาก็จะเจอ Mister Cleaner เลย นะครับ สำหรับ quest Mister Cleaner เนี่ย หนึ่งวันจะทำได้หนึ่งครั้งนะครับ ที่ผมที่ผมเคยเจอนะ จะทำได้แค่ครั้งเดียว ครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็อยู่กับ Mister Cleaner แล้วนะครับ ที่อยู่ตรงหัวมุม อ่ะ เราไปรับ quest กันเลย quest ของ Mister Cleaner จะเป็นการเก็บขยะนะครับ จำนวนทั้งหมด แปด ชิ้น แปด ชิ้น อ่า การทำ quest ก็คือจะทำอยู่แค่ในลานนะครับ ลาน ลานเมืองที่เริ่มต้นมาเลย จะมีขยะนี่นะครับ ที่ที่ผมกำลังเดินไป อ่ะ เนี่ยครับ เราก็เก็บให้ครบทั้ง แปด ชิ้นนะครับ อ่า สำหรับ quest ของ Mister Cleaner เนี่ย จะเป็นประเภทที่ผมเคยแนะนำไปก็คือประเภทที่หนึ่ง ก็คือรับ quest มาเสร็จปุ๊บ เราทำ quest จนครบ และเราก็ต้องนำ เนี่ย quest หรือเนี่ย ถ้าสำหรับของ Mister Cleaner ก็จะเป็นขยะ ผมจะต้องเอาขยะทั้ง แปด ชิ้นเนี่ย ไปส่งที่เขานะครับ เพื่อที่จะรับรางวัล ชิ้นสุดท้าย ชิ้นสุดท้าย ไป เดี๋ยวเราไปส่ง quest กันครับผม เมื่อเราส่ง quest ปุ๊บ เราก็จะได้รับรางวัล อ่ะ มีโฆษณารับรางวัล ก็เขาก็จะบอกว่าพลาซ่าสะอาดแล้วตอนนี้ ถ้าสกปรกอีกก็รบกวนอีกนะ ก็คือ เหมือนว่าให้เรามาทำใหม่นะครับ สำหรับ quest ของ Mister Cleaner นี่ก็คือรับรางวัล ห้าสิบ นะครับ ดูวิดีโอคูณสามก็ได้แค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ได้แค่ ได้แค่คือน้อยมาก ผมก็จะมาสรุปนะครับว่าตั้งแต่ อี พี ที่แล้วเนี่ยเรารับรางวัลโดยการดูโฆษณาอย่างเดียวนะครับ เราจะได้เงินรางวัล หกร้อย นะครับ รวมกับกล่องที่เราสุ่มออกมาของผมได้เป็น สองร้อย รวมเป็น เจ็ดร้อย สำหรับ quest ของมิสเตอร์นีโน่นี่นะครับ รางวัล ห้าสิบ นะครับ ดูโฆษณาคูณสาม และเราทำทั้งหมด สาม รอบจะได้ สี่ ร้อยห้าสิบ quest ของ Mister Cleaner นะครับ ก็คือเก็บขยะเนี่ยรางวัล ห้าสิบ ดูวิดีโอคูณ สาม เราจะได้ รางวัลทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ รวมทั้ง สาม quest เนี่ยเราจะได้ หนึ่งพันสามร้อย นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับ สำหรับ อี พี หน้านะครับ ผมจะมาทำ quest ของ เอ็น พี ซี ตัวไหน ให้เพื่อนๆได้รับชมก็ อ่าอย่าอย่าลืมเข้ามาชมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมมาจนถึงตอนนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับผม